พอพอพอ
พอแล้วไม่ต้องแลบลิ้นแล้ว มันแลบลิ้นเฮ็ดหยัง
อ่าฮะอ่าฮะอยากกินอยากกิน
เจ้าคือแลบลิ้นเฮ็ดหยัง
แลบลิ้นอีกแล้ว
น้อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลืม You know
เต้นเหรอเต้นเหรอ
อ้าวฮู้ฮู้เฮ้เฮ้
ไปไป
อาปะจาปะจืออาปะจาปะจืออาปะจา
ปะจึอ่ะอ่ะอ่ะ มาเป็นบางช่วง
นี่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 คือเต้นอยู่นะ นี่คือเต้นอยู่นะ
ไป ไป เออไป ไป ไป ไป
ขอขอจูนแป๊บหนึ่งขอจูนแป๊บหนึ่งง่วง
ไป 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 ไป
น้าหมิว ใจเย็นเย็นๆใจเย็นเย็นๆ โอ้ บาย ลงบันไดลงบันได ลงบันได ลงบันได ลงบันไดตัวเอง ลงสอน ลงสอนบัง ลงสอนบังบันได
เออ
อ่ะ
นู่นนู่นไปลงบันไดนู่นไปเร็วลงบันได ลงทางนู่น
นู่นลง
ลงมีบันไดไม่ลง
ลงทางนู้น
หนูจะ
ให้ให้ถอยหลังให้ถอยหลัง พี่สอนอุ้มให้ถอยหลัง ถอยหลังนะ ใช่ใช่ถูกต้อง แล้วไงแล้วไง แล้วไง
ถอยหลัง
แล้วหนูก็เอ้าใช่ อ่ะเอาขามาเอาขามา อ่ะแล้วไงแล้วไง เออ เนี่ยละถูก ถูกต้อง ใช่ มาเร็ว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 
ยังไงต่อ
ความคำความคำมอาพจาพจือ ไทยไทย อาพจาพจืออาพจาลุงสอืมอ้าวดีเจเปิดเพลงสิดีเจ
จะเล่นของ
เปิดเพลงด้วย
Come on in and have some fun. Everyone is welcome here. We are your friends and we love when you're here.
ฮิฮิ น้องนอนไทยให้หน่อย
ครับ
เอาไปไหนไปไหนไปไหน
ไปไหน
เฮ้ย Hi friend
ห้ามไปนะ
ห้ามไปแล้วว่าไป
ไม่ไปแปลว่า
ไปได้ ตาอี อ้าว
อยากกินอะไร
แน่
ไม่อยากกินอะไรนะแลบลิ้นทำไมไม่ได้นะ
โนแลบลิ้น
ไม่ได้ no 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 no
เออ แบบใหม่ อาพจาพจิอาพจานี่ไงเอาน้อง อาพจาพจิอาพจาพจิ อาพจาพจิ อาอาฮะอาฮะ อะไรติดมือ
เจ็บเหรอ
อ๋อไม่ไม่ผมผม
อืม
ผม วายผมใครเนี่ยยาว
น่าจะกระชากกระชากมาจากหัวใครสักคนหนึ่ง
ของแม่ผมแม่ อาพระจาพระจือ เนี่ยติดแลบลิ้นแล้วเนี่ย ลีลาใหม่
เยอะอะไร
แน่ <laughs> เจอหน้า
แลบลิ้นกลับมา
อืม
แสนดีแสนดี
มาโน
แสนดี
เดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวก็ลืม
แสนดี แสนดีแสนดี
ไม่แลบไม่แลบไม่แลบนะ พอแล้ว ลิ้นจะหลุดออกมา อาพระจาพระจือ
แต่ลิ้นยาวด้วยดิประเด็นอะ
อืมเล่นยาวมาก เดี๋ยวไม่เชื่อไงว่ามันหมดแล้ว อะไรคะ โอ้ จะผูกแม่เหรอนี่นี่แสนดีดูดิแสนดีดูนี่ จะมัมมัมด้วยเหรอ ถ้าขอมัมมัมด้วยเหรอ
โอ๊ย
อุ้ยมัมมัม
ว้าย
มัมมัมแล้วแม่ตกไม่ตกใจไม่ตกใจไม่ตกใจค่ะ ใช่ไหมล่ะ
เออเก่งจังเลยโอ้โหเก่งมากเริ่ม number one นี่มานี่มานี่
อาพจาพจิอาพจาพจิ
มานี่มานี่มานี่เนาะมานี่เออเออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อาพจาพจิอ่ะ อ่ะฮะอ่ะฮะ จิ้วเอาผูกเลยผูกน้องนี่เลยนี่ไงผูกน้องไปเลย ผูกน้องไปเลย <laughs> ผูกน้องไปเลยใช่ไหมเอาน้องมาใช่ไหม แสนดีดูนี่แสนดีดู
นี่นะนี่
น้องผูกนี่น้องลากเลยนะน้องลากมาแล้วนะ อุ้ยน้องลากด้วยหัวนี่
อืม ไปตรงนี้ไปหาแมว
น้องลากด้วยหัว
มา ไปกับแม่
นี่มัดน้องเลยนี่เห็นไหม หมูเด้งหมูเด้ง มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
มามามาหมูดิหมูดิ โอ้ยวันนี้นอนดึกจังเลย
เออเนี่ย
ทำไมมันไม่ไปนอนเสร็จอีกบายบาย
อ้าว
บายบาย
น้ำหมิวหลับแล้ว เอาไงดีนะ มาเร็วมาเร็วมา มาเร็วมาเร็วมา น้ำหมิวหลับ
โอ้ยสบายจังเลย
เดี๋ยวนี้
สบายจังเลย
แข่งหนูแข่งหนูแข่งหนูเลยแข่งมิวเลยตาเอ๋
มาเอ๊ะ ตาเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ
ตา
เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย เข้าใจ ฮัที
เธอเริ่มรู้ใจฉันเหรอ
จ้าเอ๊ะ
ว้าย
ไอ้เอ้ย เอาอะไรวะ เฮ้ย no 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 no
No no
สี่นิ้วเลยวะ
คนอื่นอมนิ้วเดียวลูกหลานลูกหลานเราคืออมนิ้ว
โอ้ไม่ทั้งมือ
ห้านิ้ว
เออเออเหรอเหรอเหรอจะแกล้งนิ้วเหรอ
แม่ละ
แกล้งนิ้วเหรอ
แม่ละแม่ละแม่ละ
เหยียบเลยเออ
ไอ้เจ็บไอ้หนักจังเลยหนักจังเลยหนักจังเลย หนักจังเลย
โอ้เหรอ
อุ้ยอุ้ยไป ไปเครื่องบินกำลังจะขึ้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล็งเล็งเล็ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล็งเล็งเล็ง
เล็งแว่นเล็งแว่น แสนดีเอาเลยแว่นเนี่ย
อุ้ย
เพิ่งตัดใหม่เลยเนี่ย
ไป
วิว
หนึ่งสองสาม
ฟิว โอ
อันนี้คุณพูดหรือคุณร้องคะ
้
คุณก็จะร้องหรือคุณจะพูดคะ
แสนดีไปนอนไหม
ไหนหมดยัง
ไปนอนไหม <laughs> พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเออเออเออเอาไป
แสนดีจะไปนอนแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะ
เออไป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 อะไรไป
แสนดีง่วงแล้วค่ะถึงเวลานอนแล้วบ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย บ๊ายบาย
ไปนอนแล้วนะ
อืมเดี๋ยวนี้อยากกินอยู่นะโอ้โหเสียงเปลี่ยน เสียงเปลี่ยนเลยละ
โอ้แสนดีจะไปนอนแล้ว
ไปนอนเถอะนะ
ไม่กินแล้วกินนมนอนแล้วค่ะ
ไปนอนเถอะนะ ไปนอนแล้ว เนอะพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่ โอเคโอเคนะกินเองค่ะ
<laughs> ดูหน้าดูหน้า
นะกินเอง อืมอืมอืม
แสนดีจะไป กินนมนอน
เธอเล็งแว่นฉันเหรอ
จะเอาแว่นจะเอาแว่นจะเอาแว่น
เล็งแว่นฉันเหรอฉันไม่ให้หรอกนะฉันไม่ให้
<laughs> ให้สักทีสิให้สักทีสิ <laughs> อุ้ยจ้องหน้าอยู่
แต่รู้ว่าเธอจะเอาอะไร
เอ้ บายบายค่ะแสนดีไปนอนแล้วนะพี่ๆบายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายโอ้ย